กูเริ่มอัดคลิปกูลืมอีชิปอายแล้วกูเล่นไอตัวสองตัวนี้เลย สองตัวเฮียเนี่ย แล้วแม่งกูกำลังตามหาไอตัวนี้อยู่ ตัวเนี้ยคือตัวที่กู ตัวตบแปะ กับ นี่คือไอ้ส้ม นี่คือไอ้เถา มึงลองเทียบดูเด็เสียงแม่งปัญญาอ่อน ราคาแพงกว่าตั้งเยอะกูว่ากูเล่ตัวนี้ยังคุ้มกว่าอีก ตบแปะตบแปะตบแปะ ชิบหายแล้วเงินเงินตู้ไอ้เชี่ยกูเป๋อ เงินตู้ เงินตู้ เงินตู้กูกูกดหาพ่อหาแม่มึงไอ้สัส ต่อไปที่กูจะเล่น คือ อีไซเทปท็อปอีไซเทท็อปกับไอตัวนี้ แหละ ได้เวลาแล้ว การตามล่า ไอ้สัส กูขี้ขลาดไอ้สัส เรียกใช้เตียท็อป ตัวนั้นใช้เตียท็อปนี่ว่า เก็บ thank you อีเหี้ยข้างหลังตัวเหี้ยอะไร ตัวเดียวกันเลย หวัดดีไอ้ใจเตียท็อป หวัดดี ตัวเหี้ยอะไร โอเคใส่เตียท็อปสองตัว ที่พอใจ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เก็บตัวธรรมดา ซิปไผ่ ใส่เตียท็อปสองตัว ทิปไปแล้ว เอาไอตัวนี้กลัวคนอ่ะ กูไม่รู้นะเนี่ย โอเคแปลว่ากูสามารถเดินไปให้มันเซตหยอกกูได้ แปลว่ามันกลัวคนไอตัวนี้กลัวคน ไง กูรู้ละไอตัวนี้กลัวคนแปลว่ากูสามารถยิงใกล้มันได้สินะ ไงใช้เตียท็อป ปิ้ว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  อ่อนว่ะไอปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยทำไมเมื่อกี้มันวิ่งมาใส่กูอะ เฮ้ย มันเหี้ยอะไรอะมึงทำไมมึงต้องวิ่งมาใส่กูด้วย ว้า ที่คืนแล้วไอ้เหี้ยก่อนที่ไซเตียท็อปจะมา เซเซตอบมานี่มามานี่มา ป๊าบ้า มานี่มาป๊าบ้า เชื่อกูกูแบบนี้เลย มาดีมากลัวจริงด้วยแต่ยกเว้นตอนอยู่ข้างล่างอีก ไอ้สัส ฮิอะเอากูจะดุกระโดด ตัวต่อไปอีนี่ โอเคได้เยสพอสู้ได้อยู่บ้าง ตัด
และนี่ก็คือแอปแคป
กูขึ้นมาตรงนี้โดยทางไกล อู้ฮ่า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  ตุบตุบตุบตัวนี้ไอ้แรกแรก อยู่ไหนวะ ดีด้าช่วยกูด้วย ตรงกลางตรงกลางโอเคกูเห็นละ มันไม่เดินด้วยไอ้เปรตเนี่ย ยี่ขันเดิน เมื่อไหร่มึงจะมา เอาที่มันมาเดี๋ยวกูตัดไปเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม ชิบหายแล้ว อีชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแม่งมันวิ่งมันวิ่งกลับบ้านเกิดไปแล้ว มันกลัวเสียงปืนไอ้เหี้ยเนี่ย มันบางตัวมันไม่กลัวนะเว้ย ขอกูขอไปที่อื่นก่อนกูไม่อยากกูไม่อยากโดนศพสี่ สองสี่สองห้ารีบกลับกลับกลับ โชคดีไป ที่มึงโดนเซ็ต เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไร นี่ไง ตัวปัญญาอ่อนของโลก ดึกตึกตึก อีกตัวหนึ่งคงไม่มาหรอกมั้ง โอเคตัวสุดท้าย มานี่มา ไทยของโลกนี่วิ่งของมึงเหรอ ให้มันมองไม่เห็นกูด้วยซ้ำ อ่อนว่ะ ตัดออกตัวต่อไปที่กูจะเล่นเป็นตัวสุดท้ายก็คือ อีเหี้ยลบผมฟิกช่องว่ายละ ซีเล็กดิ ฟิโกช่องคงให้ห้าให้มึงต้องไกลตัวนี้ใช่ไหมเออไป ปัญญาอ่อน ว้า ว้า ปัญญาอ่อนมากมึงให้กูเกิดที่ปัญญาอ่อนเนี่ยนะ ในโลกเลยเสีย เสียเสียเหล่าซือ ไม่จะบอกนะตรงนี้คือที่หนึ่งอะ โอเคกูเห็นแล้วไอตัวปัญญาอ่อนของโลกที่กูเกลียด อู้ว้า ถ้ากูมีปืน sniper มึงแตกตายหาไปแล้วนะ ปิ้ว อู้อะอะมึงไม่สามารถโจมตีกูได้หรอกไอ้อู้ ปัญญาอ่อน
Traffic orders received.
อ่อน ตอกมันตอกมันเร็ว ตอกมันเออ ตอกมัน ตอกมันเร็วตอกมันตอกมัน อีเหี้ยกูตอกมันไม่ได้อีเหี้ยกูทุบหัวแม่งเลยอ่ะอ่ะอ่ะเว้ยอะไร